ยาพี่ชยานี่จะเจอทีหลังสุดของกลุ่มเราจะมากันประมาณ5คนก่อนแล้วก็จะมาเจอเนี่ย2คน ตายุทธกับตาเอ็ก
กับตาเอ็ก
นั่งหลับนะแต่เขาขอเข้ากลุ่มตลอด
อืม
หลับแต่มีชื่อเป็นผู้โชคดีในกลุ่มตลอดเวลา ไปตรงไหนไม่ต้องขอนะชื่อมาเองเลยค่ะ
อืม
ชื่อมาเองแล้วก็จะมาเจอหมวดชาติเจอคุณ นิยม
นิพนธ์
นิพนธ์
นิยมนิยมนิยม
นิยมใช่ไหมก็จะนั่งหลับก็จะเห็นอยู่แต่แบบแต่ว่าก็ไม่ได้ยินเสียงกลนะคะไม่ได้ยินเสียงกลแล้วก็จะมี คุณเล่ ก็จะนั่งแบบสลึมสลือตลอดเวลาคือแบบไม่รู้ว่าตกลงเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือยังไงคือหน้าเดียวหน้าเฉย
เขาปลาดเขาปลาด
วิเคราะห์วิเคราะห์
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงคุณมีอารมณ์ร่วมกับใครมั่งหรือเปล่าก็พี่ก็ไม่รู้แล้วก็จะมาเจอคุณอะไรเนี่ย
หนุ่ย
เฮ้ยคุณหนุ่ยก็จะประเภทแบบ
พี่หนุ่ย
หนุ่ยนักรัก
ก็คือจะได้ข่าวตลอดเวลาว่ามีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีได้ยินข่าวเขาว่าจะมีสาวๆอะไรเงี้ยก็
ไม่พี่ผม
จะเห็นใน Facebook ตลอด
ได้กุญซือดีครับอันนี้ผมขอท้วงเลยกุญซืออยู่ข้างๆพี่ครับแนะนำผมตลอดเลย
คือในเฟซ เพราะว่าอ่านก็จะมีใน Facebook ตลอดว่ามีสาวๆไปตรงไหนเฮฮาปาร์ตี้ก็จะมีเนี่ยหนุ่มๆพวกนี้จะมีสาวๆตลอดเวลาห้อมล้อมก็ถือว่าโชคดีนะที่เกิดมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมนะสาวๆเต็มโชคดีค่ะแล้วก็จะมาเจอเอนี่เป็น
น้อง
ประธานน้อง ผลักรุ่นพี่กระเด็นเหมือนกันนะคะ
อืม
ผลักไปกระเด็นไม่ด้วยว่าอะไรหรอกแต่ว่าก็ท่วมท้นเสียงเรียกล้นท่วมเลยค่ะท่วมแล้วก็ ประสานงานดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องบอกว่าเอทำได้ ถามว่า 100% ไหมไม่แต่ก็พยายามความพยายามของเอเนี่ยก็คือว่าปรึกษาพี่ๆบ้างไม่ปรึกษาบ้างก็มีการเตือนตลอดเวลาแล้วก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็แล้วแต่เอสุดท้ายเนี่ยพี่ก็คิดว่าเอคงประจักษ์ ว่าเอเจออะไรมา พี่ก็ขอให้เอเนี่ย เชื่อพี่ที่พี่พูด สักวันหนึ่งเอก็จะประสบความสำเร็จ
อืม
ตามที่หวัง
เชื่อแล้วครับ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 
ตามที่หวัง แล้วก็จะมาเจอดิ่ง
อืม
ดิ่งก็ไม่รู้จะมาจากไหน
ดิ่งนี่เจอที่ไหนเนี่ยดิ่งเนี่ย
ชิงชิงชิง
ดิ่งนั่งข้างหลังแล้วก็จะแบบว่าพี่ผมขอเข้ากลุ่มด้วยคนนะพี่
อะไร อืม
คือแบบไม่รู้มาจากไหนทำเวลาหลุดอะไรมาก็ พี่ชื่อ
Nickname
พี่
ของเขาตอนนั้นเรียกเลยนะท่านชีคท่านชีคท่านชีค
เออ เออขอโทษนะพี่กลุ่มพี่เต็มหรือ
ท่านชีค
ว่าท่านใส่เสื้อลายโอ้โห
ยัง เออ หนูขออยู่ด้วยคนอีกสักคนหนึ่งได้พี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เราเรียกเขาท่านชีค
10 คนแล้วนะ11ได้ไหมพี่ขอเติมแต่สุดท้ายก็สงสารนะดิ่งแต่ว่ากลุ่มพี่เต็มจริงๆก็สงสารจริงๆเพราะว่า
กลุ่มรายงานเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
มันล้นจริงๆถ้านอก
ไอ้นี่มันมาเผากันนี่หว่า
ผมมีความสามารถ
ไม่พี่เข้าใจคือดิ่งก็มีกลุ่มของดิ่งใช่ไหม
ผมไปเกาะคนอื่นได้
ก็เข้าใจสุดท้ายมาก็
รถไฟที่
สนุกสนานเจอดิ่งก็สนุกสนานเพราะว่าเขาเป็นคนที่
ไม่มีสาระ
ไม่ใช่มีสาระก็คือว่า
entertain
คอย entertain แล้วก็ประสานเพื่อนฝูงเป็นอย่างดีถึงแม้บางครั้งนะ
ใช่อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
จะเจ็บตัวเป็นบางครั้งบางคราวถลอกปอกเปิกตามแผลเนี่ยดิ่งก็หาสำลีซัก
เลยแต่มันมีสาระ
<laughs> ลำพังตัวของดิ่งได้โดยเป็นอย่างดีแล้วก็มีคุณหุยก็จะเป็นเพื่อนคู่คิดอยุธยาขี่ช้างตลอดเวลาที่เข้ามา เรียนหนังสือที่ธรรมศาสตร์ ก็ดีใจนะคะดิ่งที่เจอดิ่งเพราะว่าดิ่งเป็นคนมือประสานถึงแม้บางคนเขาไม่อยากให้ทำก็ทำ
โดนด่าก็ไม่ว่า
คือ คนด่าก็ไม่ว่าใครชมก็ไม่สนคือแบบว่าเป็นดิ่งแบบนี้พี่ชอบจริงๆ
หนาหนา
ก็โอเคสุดท้ายก็เป็นน้องอย่างที่บอกคือเราคบกันมาตั้งนาน จะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือ กลุ่มเราเนี่ยอย่างที่บอกเราสามารถแจกแจงกันไปตามที่แต่ละคนเนี่ยตัดสินใจแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็รักกันรักกันจริงๆนะน้องไม่ใช่ว่ารักเฉพาะว่าที่พูดแต่ใจมันรัก ถึงแม้บางทีหน้าจะไม่รักเพราะว่าหมั่นไส้บางทีก็มี
พี่จิ๊บพี่จิ๊บ
คือบางทีก็มีเคือง
พี่จิ๊บพี่จิ๊บแล้วมันยึดโยงถึงธรรมศาสตร์ใช่ไหม
มันก็รวมกันเพราะว่าพี่เนี่ย
มาแล้วไง
พี่นี่ก็คือหมายความว่าเข้ามาอยู่ในธรรมศาสตร์ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยจะมีบ้างคือทุกคนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ชอบพี่ทุกคนหรอกพี่รู้ก็คือมันก็จะมีกันบ้างที่พูดจาบางทีอาจจะไม่ค่อยเข้าหูกันแต่สุดท้าย
มาแล้ว ตีความนิดนึงธรรมศาสตร์อย่างเรา
เราก็ยอมให้กันด้วยความรักก็คิดว่าสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย จะถนอมรักษาให้ความรักเนี่ยยังอยู่ถึงแม้เราจะห่างไกลกันนะแต่ถ้าใจส่งถึงกันเนี่ยแน่นอนค่ะเรียกกิ้งเดียวก็มาถ้าไม่รักกันยังไงก็ไม่มานั้นวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้สิคะเป็นวันเกิดของพี่
เช็คดาวตาช้างแล้ว
วันนี้วันนี้แล้วเนี่ย
เอาวันนี้นะคะ พี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในการจบการศึกษาของเราด้วย
เลยเที่ยงคืนแล้ว
อ่า
แล้วก็มาร่วมฉลองให้พี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอทุกคนเนี่ยมีความสุข
เอ๊ะต้องร้องเพลงยุงทองอีกรอบ
เช่นกันกับที่พี่มีความสุขณวันนี้ขอบคุณค่ะ
นั่นหรอนั่นหรอ ได้เลย